สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดู เจ้าโคมัสุ อี ซี ร้อยสิบจุดหก เค ครับรุ่นนี้ งานวีระดั้มแต่งครับ วันนี้ลุงแอบพามาทำการแสดง งานเคลียริ่ง เศษปูนครับ งานรื้อบ้าน ลุงแอบระวังสายไฟนะลุงแอบ วันนี้เอาเจ้า วี สอง เสียโอนมาครับ เอาเจ้า อดีตสิงควันดำ ท่อดังลั่นหมู่บ้านเลยครับ นี่ก็เสียมองมาแล้วเสียมอง เสียมองนี่ ถอดคอก ขนข้าวออกแล้วครับ จะถึงฤดูวิ่งดินแล้วครับ นี่กำกับการแสดงโดยลุงแอบครับ มือหนึ่งประจำทีมงานครับผม โอ้ร้อนครับวันนี้ ลุงแอบระวังสายไฟด้วยลุงแอบ ปีอะ กระจกกระจายเลยครับ โอ้ บ้านเก่าแล้วครับ เจ้าของบ้านว่าจะสร้างใหม่ครับผม เสียงโทนี่ลั่นหมู่บ้านเลยครับเสียงโท เบิ้ลเครื่องแต่ละทีนี่สาวแก่แม่ไม้กรี๊ดกันเลยทีเดียว <laughs> ก็จะเสร็จแล้วครับอีก ประมาณคนละ สี่ประมาณคนละสามเที่ยวครับวิ่งสามคันครับวันนี้ ป๋าจงเสียมองครับแล้วก็ต่อต้อยครับ ประมาณคนละสามสี่เที่ยวอีกก็เสร็จแล้วครับ งานเรืออย่างนี้ลุงเอบอกว่าชอบครับ <laughs> โอ่งกันเนอะโอ่งเนอะฝั่งนี้โอ่งเนอะ เป็น บ้านไม้เก่าครับ จะรื้อทำบ้านชั้นเดียวครับ บรรยากาศร้อนครับวันนี้พี่น้อง โอ้ เสียงท่อนี่ลั่นๆเลยครับ นี่ก็เสร็จแล้วฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวก็จะล้มต้นมะพร้าวต้นนี้ด้วยครับ ปรับพื้นที่เตรียมจะ เทดินเพิ่ม โอ้ส้วมครับตรงนี้ ลุงแอบจัดให้ครับ โอ่งเด้อลุงแอบฝั่งนี้โอ่งเด้อ โอ้ ไม่มาครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามมาช่องต่อต้อยด้วยนะครับ ชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ